สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอลไทย Woman Lover ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks นะ จุ๊บ แมตช์นี้นะคะจะเป็นการพบกันระหว่างน้องโมเมไฮพาร์ทนะปะทะเดือดกับเจเมกาวตีเลสปาร์กนั่นเองนะ ก็นี่เลยเอาใจเชียร์เลยนะคะ น้องโมเมให้เรียกฟอร์มกลับคืนมาเร็วๆนะ เรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาสู้ๆนะคะ หนูโมเมอ่ะเดี๋ยวเรามาตามดูเกมกันนะคะ เปิดเกมมานะคะ ก็แต้มก็สูสีก่อนเลยนะ เน่โมเมเราก็ใส่เล่นได้อยู่นะเนี่ยดูเหมือนว่าจะแบบมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเนี่ยยกปั๊บใส่เขาเก็บได้ ยกไปชึบ แล้วก็ตีแก้ไปนี่เห็นไหมโมเมเนี่ยจะตีบอลแบบว่าสูงๆแต่ในท้ายเนี่ยบี้กันจนถึงท้ายเกมเลยอะดูจิ้มจุก ลูกนี้ลูกปัญหาเลยนะคะ เพราะว่า challenge ซ้อน challenge อันดับแรกคือเรา challenge ก่อน challenge ว่าเขาอะคือแบบจุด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 เนี่ย ฟาวไหมอะนะ ชึบ ปรากฏว่าฟาวปุ๊บ ก็เลยสลับจริงๆต้อง22 22เห็นไหม ก็เลยต้องแบบว่า กลายเป็นแบบเนี่ยเลยพอ challenge ปั๊บ เราก็ได้แต้มเป็น23 21โอ้ดู <laughs> เชียร์ปอมปอมเชียร์ของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาทำฟาวอะนะเสร็จปุ๊บเขาก็เลยขอ challenge กลับ challenge อีกทีว่าเราอะเซตเบิ้ลบอลไหมสองจังหวะไหมดูนะทุกคนช่วยกันดู พี่โจว่ามันก็ดูเท่าๆกันอยู่อะนะ เนี่ยเลยแต่ โอ้ OMG ก็แต้มก็เป็น22 22เหมือนเดิมจ้ะแล้วก็นี่เลยบุกี้เนี่ยเซตแรกเนี่ยบุกี้ก็ยังไม่มานะ คือตียังไม่เฉียบขาดแต่เนี่ยเจ๊คนนี้แบบตีเฉียบขาดเลยนะคะไทซ่านะเมกาวตีก็ได้อยู่แล้วก็เหลือแต่โมเมต้องตีแก้ แก้ไปเนี่ยทัดไปที่เจเมกาก็23 23สูสีมากๆเลยนะคะ นี่ยกโมเมใส่อีกแล้วนี่นะคะ ก็23เท่ากันปุ๊บ แล้วก็นี่เลยคือต้องบอกว่าแบบ คือขับเคี่ยวกันมากๆเลยอ่ะเราก็ลุ้นเลยอ่ะว่าลูกเราจะเล่นได้ไหมโอ้นี่ฮะไทซ่าใส่ไปทัดบล็อกไปไกลมากโมเมตีแก้ไปโอ้ยแล้วก็ออกอ่ะ นี่เลยอ่ะเราก็ต้องแน่นอนค่ะต้องขอ challenge ว่าแบบ touch ball เขาไหมอ่ะนะอันนี้ก็โอ้ภาวนา สวดตลอดนี่พึ่งพรพระตลอดนี่ moment นี้น่ารักมากๆเลยเด็กสองคนนี้ตุ๊ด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 อ่ะบึสบึสบึสนิ้วชี้ครับท่าน นะคะ นี่เลยโอ้โหลุ้นดีใจกันมากๆเลยนะคะก็เราก็นำขึ้นไปเป็น 24-23 นี่นะคะ โอ้น่ารักมากไม่ต้องไหว้ไม่ต้องขอบคุณพี่โจ 24-23 เขารับได้ยกไปไทซ่าจิ้มแล้วก็เก็บได้ แล้วก็ยกแก้ไปจิ้มกลางมาเก็บและเก็บ แล้วก็โมเมตีแก้ไปเขารับได้แล้วก็ยกไปไทซ่าตีแก้มาโอ้โห วันนี้ต้องบอกว่านี่เลยแบบหนักจริงคนนี้24เท่ากัน ยกไปแล้วโมเมตีแก้ติดบล็อกเข่งเนี่ยแต่ว่าออกนะครับ25-24มาดูซิว่าไฮพาสจะเก็บเซตแรกได้ไหมอะนะ เราเสิร์ฟชืบเสิร์ฟไปปุ๊บเขาเก็บโอบอลเข้ามากไทซ่าใส่โอ้ทัดบอลไปไกลมากโอ้เสียดายจังเลยลูกนี้25เท่ากัน ไทซ่าเสิร์ฟเขาก็เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะลูกนี้ เอาผู้เล่นลงมาเสิร์ฟแทนไทซ่านะมาเสิร์ฟปุ๊บ25เท่ากันแล้วแล้วก็ยังไงโอ้บอลแรก โอ้ โดน thank you ไปเลยลูกนี้เขาก็ชนะเราไปด้วยสกอร์27-25นะคะ ประเดิมเซตที่2ดูดิใครประเดิมใครจะได้เซตแรกใครจะได้แต้มแรก เน่ เขาตีได้แต้มแรกไปอีกแล้วครับท่านก็เกมเริ่มต้นมาเนี่ยก็สูสีสูสีแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถจับทั้งไทซ่าแล้วก็เมกาวตีได้อะนะคะน้องโมเมของเราก็ เนี่ย ที่พี่โจเอามาคือดูเหมือนว่าจะทำแบบสกอร์ได้นะคะแล้วก็เรียกความมั่นใจมันขึ้นแต่ว่าบอลแรกเราไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอลแรกไม่เข้าอ่ะตัวเซตก็จ่ายลำบากบอลเอไม่มีลูกเล่นไม่มีคือจ่ายบอลยกแก้อย่างเดียวเลยแล้วพอเขายกแก้มาก็ เราก็แบบบล็อกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แน่นอนค่ะเกมมันก็เลยพลิกแล้ววันนี้น้องบุกกี้ของเรานะคะก็ไม่มาด้วยคือแบบโอ้ลูกนี้พี่โจต้องบอกเลยเนี่ยคือไม่อยากโทษตัวเซตนะแต่ว่า คือเข้าใจอะลูกเนี้ยจริงๆแล้วน้องอะเดี๋ยวพี่โจจะให้ดูนะคือน้องอะตั้งใจจะจิ้มใครก่อน เนี่ยพี่โจกะว่าเขาจะจิ้มผลักไปนู่นตัว X นะคะที่นู่น เห็นไหมแต่ว่ามันไม่ถึงมันปิ้นบอลมือมันปิ้นมันหมุนมันหมุนปุ๊บก็น่าเสียดายมากเลยนะคะเพราะว่าโมเมวิ่งมาบีแทรกด้วยนะลูกเมื่อกี้ ต้องบอกเลยว่านะเนี่ยแล้วบูกี้ก็ไม่มาด้วยคือยังไม่หนักมากฝั่งนั้นก็จะมีทั้งเมกาวตีแล้วก็ทั้งไทซ่าด้วยที่แบบว่าโอ้โหหนักทั้งคู่เลยนะคะสองหัวเสาของเขายกมาปุ๊บอ่ะโมเมตีใส่ลงไปนะคะแล้วก็เก็บอ่ะช่วยกันเล่นแล้วก็บุกี้ใส่เนี่ยบอลก็บานด้วยลูกเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยค่ะเซตที่2นี่เขาก็นำหลายแต้มเลยนะคะ นี่เลย24-20แล้ว แล้วก็ยกมาปั๊บเมกาใส่ เราเก็บได้ ยกไปแล้วก็โมเมเซตข้ามมาเขาแก้บอลเข้าเนี่ยจ่ายโอ้โหเมกาใส่ติดบล็อกนี่เลย นะน้องโมเมก็บล็อกเมกาได้นะลงไปเป็น 21-24 ตามขึ้นมานะ มันมีตัวตีตัวเดียวว่าบอลเอก็ไม่มีนี่เลยชืบ แล้วก็ยกนี่เลยเขาใส่มาเราเก็บได้ แล้วก็ยกแก้ไปหัวเสาบึสโอติดบล็อกอีกแล้ว ก็เซตที่2นะคะเราก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 25-21 นะคะ เซตที่3เปิดเกมมาปุ๊บ โอ้ดูบอลดิบอลเขาเข้าก็จ่ายง่ายเห็นไหมจ่ายบอลไม่มีบล็อกเลยอ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้แบบน้องเคเซบิน <laughs> น้องเซบินของเราคือจับบล็อกไม่ได้แล้วเขาก็โดนจี้เลยในขณะที่โมเมเนี่ยโอ้ก็พยายามมากๆเลยนะก็พยายามทำแต้มอยู่นะคะแต่ว่าเราบอลไม่เข้าบอลล้นบอลออกแล้วก็ลูกนี้อีกโอ้โหแบบก็แบบยังไงดีอ่ะก็เข้าใจว่าเนี่ยโอ้จะจึงมือตัดมือทิ้งเลย ก็เนี่ยค่ะก็ฟาวนะคะก็ทำให้เราเสียแต้มไปนะคะ เนี่ยเลยเขาโอ้น้องก็เซ็งมากเลย ยังไงดีคือทำอะไรก็เสียวันนี้ ยกปั๊บเนี่ยตีแก้บีอ่ะแก้ตัวมาได้ลูกนึงนะคะแต้มเราก็ตามขึ้นไปเป็น 18-22นี่วันนี้ตัวเซตเขาก็เล่นไม่ออกนะ แก้บอลยากอ่ะนี่เลยตูมเห็นไหมไทซ่าก็ใส่ลงมาอีก เป็นนี่นะแต้มนี้ก็ 23-18ยกปั๊บ แก้ไปบุกี้ใส่ แล้วก็ยกใครบีกลางใส่เก็บและเก็บแล้วเรา under แก้ไปโอ้บอลเข้าเขาต้องวิ่งแน่นอนจิ้มจุ๊บ เนี่ยเห็นนะพอบอลเข้าปั๊บมันแบบ จ่ายง่ายอ่ะ 24-18 แล้วทุกคนยังไงยังไง ยกไปโบกี้ใส่ แล้วก็เขาเก็บมาได้เต็มตัว บอลโอ้บอลล้นมาแล้วต้องเข้าแล้วลูกนี้ เนี่ยไม่มีเลยบอลกลางก็ไม่วิ่ง 24-18 เขาตีแก้แล้วเก็บโอกาส นู่นเลยนะคะไทซ่าก็ตีเคาะไปมุมตรงนะก็ทำให้นะคะเลสบาร์ชนะเราไปนะคะ3-0 เซตนะคะสกอร์ 25 27 25 25 21 และ 25-18 นะคะก็เอาชนะทีมไฮพาสของน้องโมเมไปได้ 3-0 เซตเลยนะก็ต้องบอกว่าวันนี้คือแบบว่าตัวตีเนี่ยคือเราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะ MVP ของแมตช์นี้นะคะก็ได้แก่จองโฮยองนั่นเองนะคะทำไป 11 แต้มเอาโมเมนต์นี้มาฝากกันนะคะยังเป็นกำลังใจให้น้องโมเมอยู่นะก็ตามเชียร์นะคะทำต่อไปสู้ๆนะคะไทยแลนด์ปุนปุน